มาดูเรื่องเศรษฐกิจภายในประเทศกันบ้างนะครับกระทรวงการคลังนั้นพร้อมที่จะกู้เงินชดเชยเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดว่าการจัดเก็บภาษีนั้นไม่เป็นไปตามเป้าครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยภายหลังการมอบนโยบายให้กับกรมสรรพากรนะครับว่าเป้าหมายการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณปีนี้ของกรมสรรพากรตามเป้าไว้ที่เป้าเดิมที่ระดับ 2.085 ล้านล้านบาทแต่ว่าเพื่อเป็นการเตรียมการใช้เงินกระทรวงการคลังจึงมีการเตรียมพร้อมการกู้ชดเชยขาดดุลกรณีที่รายจ่ายสูงกว่ารายได้ซึ่งจะมีการติดตามตัวเลขการจัดเก็บรายได้ก่อนโดยจะมีการพิจารณาเป็นรายไตรมาสเพื่อสรุปอีกครั้งในช่วงกลางปีหน้าอีกทั้งยืนยันนะครับว่าเม็ดเงินในการใช้จ่ายจะมีเพียงพอไม่ช็อตแน่นอนนะครับนอกจากนี้ได้มอบนโยบายให้กับกรมสรรพากรในเรื่องการขยายฐานภาษีทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับซึ่งปัจจุบันมีผู้เสียภาษีอยู่ในระบบเพิ่มขึ้นจากมาตรการต่างๆที่ทางสรรพากรนั้นดำเนินการซึ่งเม็ดเงินจากการจัดเก็บรายได้ส่วนนี้สรรพากรก็ได้นำมาดำเนินนโยบายนะครับเช่นเรื่องของโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันช็อปดีมีคืนและสรรพากรเองคืนภาษีอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับให้กับผู้ประกอบการสำหรับการปรับโครงสร้างภาษีจะให้กรมสรรพากรสรรพสามิตและกรมศุลกากรดูทั้งหมดรวมทั้งการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 10% ต้องศึกษาการปรับโครงสร้างภาษีที่ใช้อยู่ในปัจจุบันว่าใช้มากี่ปีเมื่อประเทศมีการพัฒนามีการเจริญเติบโตนะครับรายได้ประเทศก็เพิ่มขึ้นรวมถึงต้องแข่งขันกับต่างประเทศด้วยฉะนั้นต้องศึกษาว่าโครงสร้างภาษีต้องเอื้ออำนวยต่อการแข่งขันต่อกับต่างประเทศหรือไม่ซึ่งอาจจะมีการเพิ่มภาษีบางส่วนและลดภาษีบางส่วนเช่นกันครับ ทั้งหมดนี้คือที่ฝากไว้นะครับทั้ง3ท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเอ็มค่ะพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าติดตาม